เอาพี่น้องมื้อนี้เจ๊ตู่ว่าสิพาพี่น้อง เอฟ ซี นำหาเจ๊รัศมีให้เลาส่องเงินห้างให้งวดที่แล้วเพิ่นเฮ็ดเขาเล่าวสามตัวงวดนี้เลยว่าเราเราเป็นคนมีเส้นเนาะสิให้เลาส่องเงินห้างให้ห่วยบ่ทันได้ฮอดเจ๊รัศมีอยู่เจ๊ตู่เห็นแล้ววันนี้พี่น้อง
เนี่ยต้องมาเห็นไว้แท้
จังวะบ่ทันเอาดอกถ้าเบิ่งเจ๊รัศมีก่อนเอาแม่นหยังบัดเนี่ยหมู่เจ้าสิไป
ฮะ
อีหยังอีหยังเจ้
ไปไป ติดตามเจ็ดตูไป
เอา ข่อยอั่นได้ยินว่าเลามีเส้นเจ๊รัศมีน่ะ
ค่ะ
อันพายกระซิบแม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้เฮามีของดีเฮามีของดีเงินห้างเงินสมัยเก่าสองร้อยยี่สิบสี่ปี
ครับ
เงินเหรียญนี่ เป็นเงินเป็นเงินมูลเงินมั่งของเจ๊ตู่พารวยนี่ล่ะ
ค่ะ
เป็นมาแต่สมัยพ่อสมัยปู่สมัยย่า
อืมเงินห้างอันนี้เนาะ
บัดนี้ อืมเพิ่นตุยไปแล้วมันก็เลยมาตกเป็นมรดกตกทอด
ของเจ้า
แม่นบัดนี้
เจ้าเลยมีของดีติดตัว
เลยมีของดีติดโตก็เลยว่า
อันเจ้าสิพาไปซะก่อนเดี๋ยวนี้
สิพาให้เจ๊รัศมีส่องเบิ่งเพราะว่าเราเป็นคนมีอั่นกะพายกระซิบเนาะ
แมน
เสียเราถามพายกระซิบเราเบิ่งว่าเราสิเห็นโตใดจั่งซี้แหม
คือว่าเราถึงสุงวดสุงวดแท้เนาะ
แม่นว่างหันเราก็เข้าอั่นเราฝันเราพายมากระซิบเราอั่นอิหยังก็อันหนึ่งหก
หกเก้าหนึ่งวะ
หนึ่งเก้าหก เออเราเราผันไปซื้อตั้งแต่
หนึ่งเก้าหกหรือหกเก้าหนึ่งนี่แหละพี่น้อง
แม่นเราผันไปซื้อตั้งแต่สิบหกตัวเดียวเราก็เลยอั่นได้บ่หลายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้บัดนี้เจ๊ตู่เลยว่าสิพาไปเบิ่งไปเฮานำ
เพิ่นเคยให้โชคบ่ครับเพิ่นเคยให้โชคบ่
ให้เด้เพิ่นให้อยู่เด้ เพิ่นให้ดูข่อยอยากทำบุญหาเพิ่น
ครับ
ไปไป
คันถือข่อยสิได้
เบิ่งขอเบิ่ง
ไปนำหาเรา
ทำบุญไป
คักๆนะเจ๊ตู้ขอเบิ่งคักๆนะ
เอาเอาเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เด้อ
เงินห้างเงินห้างเพิ่นเคยเห็น
สองสอง สองร้อยยี่สิบสี่ปี
อืมนี่บ่ครับเงินห้างเงินห้าง
จ้ะยังบ่ทันได้ถึงพันปีที่สองร้อยยี่สิบสี่ปีค่ะพี่น้องค่ะมาไปเฮาไปเบิ่ง
ครับ
เจ้าสิพาไปนำหา
นำหาเจรัศมีเยา
เอ่อ เจรัศมีค่ะพี่น้อง
เราไปไสล่ะ เอาบ่แม่นไปซองอีหยังอยู่พูน
เอา
ซองเบิ่งเลขบ่เจ้เบิ่งโชคเบิ่งลาภอ้าวเห็นแล้วพี่น้องเห็นเจ้แล้ว
อีหยังกับสายาเพิ่นว่าจั่งใดก็เจตุเจรัศมี
เจ้าแม่รัศมีกับแม่หมอรัศมีพี่น้อง
โอ้จนให้ถือหลายจนเขาให้สาสายาแม่นบ่
<laughs>
อืมแม่
เจ้
เจสวัสดีค่ะ
นะแบบอืมเออเออมา
สวัสดีค่ะ
นี่
หาตัวหาลาบ
เฮาสิเอิ้นแล้วว่าจังไดบัดนี้
เป็น
แม่หมอ
เอิ้น
เป็นแม่
แม่
รัศมี
หมอ
หมอรัศมี
เจรัศมี
แม่ก็แม่หมออะไร
บ่เจ้
เออเออ
อันข่อยมีเงินห้างเงินเก่าเงินโบราณก็เลยว่าสิไม่เจ้าซองเบิ่งให้
อืม นั่นละมึงอะไรแล้ว
ห้าเที่ยเออซองเบิ่งก็ได้แล้วว่าซั่นว่าพี่น้อง
แม่น
<laughs> เอา
ซองซองนี้ได้เลยแม่นบ่นี่
อืมอืมอืมก็อะไรเลย
เราว่าซองเบิ่งก็ได้แล้วพี่น้อง
อืมคนอื่นมาเห็นละมื่อนี่เห็น
เพราะว่าละ โอ
แม่นบ่คันโค
้
แม่น
เอาสันเจ้เอาเจ้าสัมผัสดูเจ้าลองสัมผัสเบิ่งดูเอา
อืม
ไป
คนอื่น
อืม
ตัวใด
บ่เห็นเราว่าเราเห็นผู้เดียว
อืม
อืม
เราบ่หา
เออมันไอ้ตัวเอาตัวหัวกันหัวกัน
คือเห็นไวแท้
เออมางานหักเนี่ย
คือเห็นไวแท้เจ้
เอองานมันไม่เห็นตัวน้อยๆมันให้เห็นไว้อย่างหนึ่ง
บ่
อ่าเอาหันเอาเอาหนึ่งกัน นั่นตัวเก้าศูนย์หนึ่ง
หืม
นะมันให้ดีแต่ว่า
ศูนย์หนึ่งกับหกสาม
หก สาม
แมนศูนย์หนึ่งก็หกสาม
ครับ
งานแต่ว่าเรียกมามาหาโอ้หางานมันมาน้ำกันเนอะ แม่หมอนะว่าแม่หมอลูกมา
<laughs> แม่หมอให้
ไอ้หกสามศูนย์หนึ่ง โอ้
อืม
ยงาน
แล้วเพิ่น
อยู่เงินห้าง
ทำงานงานทำงาน
เจ๊เพิ่นเคยซองแบบนี้บ่
อืม ตรงนะ
ซองเล่า
ฮะ
ห่านพระเล่าก็ได้
มา ไว้นั่นอะไรอะไร
ฮะ ว่าจะได้ก็เจ๊ตู่
เล่าเห็นจังซี่นี่สิเข้าตลอด
ศูนย์หนึ่ง ในเห็นนี่นี่เอาตลอด
บ่
มางานแต่ว่า
แม่น
เพราะเราเป็นคนมีเส้น
คัน
เอ
เนาะ
เรามีไพ่กระซิบว่าหยังวะ
อ
โอ้
งานแต่ว่า
ไพ่กระซิบ
อันนี้ก็หกสาม
ว่าจะได้ก็เจ๊
อืมนี่ก็หกสามแต่ว่าคนอื่นไม่เห็นหรอกแต่ว่านี่เห็นเห็น
โอ
คนอื่นบ่
โอ้
้
เห็น
แมนมันงานทำงานแรกเนี่ย
แต่ว่าเจ๊นี่เห็น
แมนมันให้ตัวไม่ได้หรอกตัวน้อย
โอ้เงินห้างนี่เป็นจังซี่เนาะ
โอ้ยงานเนาะ
อ่ะเจ๊ถือเด็กตรงก็ดูให้ เอฟ ซี เบิ่งนำก็ดูเพิ่นสิเห็นบ่ เอาพี่น้องเดี๋ยวซูมขยายก่อน
งานทำงานเนี่ยอ่า
ขยายขยาย
อืม
ขยายให้ เอฟ ซี เบิ่งก็ดูสิเห็นบ่
อืม
อันผู้ขานี่ก็บ่ได้ว่าเห็นเด้พี่น้อง
อืม
เพราะว่าบ่มีไผกระซิบ
ไม่เห็นหรอก ไม่ได้เห็นเลยเห็นผู้เดียว
เห็นผู้เดียวบ่เจ๊
เดี๋ยวเด้อ
เห็นผู้เดียว
อ๋อ
ไม่ได้เห็นนั้นหรอก
คือสิตาดีแท
อืม
แต่นี่ก็มันมันน้อยเล็กเดียวเห็น
้
อืมตัวน้อยๆเดียวเห็นแม่ลูกมันไม่เห็นหรอกไม่ได้เห็น
ตัวน้อยๆก็เหลียวเห็น อื
เห็นเรียบร้อย
ม
เพิ่
เห็น
แม่หมอเห็น
นเพิ่น
เออ
แม่หมออันเห็นจั่งใดคะเห็นเป็นโตเลยบ่
เห็นเป็นตัวตัวน้อยๆหรืออะไรใจแบบนี้ไม่เห็นหรอกต้องต้องตัวน้อยๆนึง
คือสิตาดีแท้น้อแม่
ต้องเขียนในกระดาษเอา
คน
หมอ
ต้อง
มีเซนส์
เขียนในกระดาษเอา
เขียนใส่กระดาษเอาเอาเอาลงพิมพ์เฮาเขียนใส่กระดาษให้เรา
เออในกระดาษเอาเขียนในกระดาษเอาไม่เห็น
เอา
อันนี้นี่คือเห็นบ่ได้กระซิบแม่นบ่
ลง อืม
แมนอันนี้เลยอันนี้เห็นต่อตาต่อหน้าเลย
จ้ะ
โอ
เอ้อ
เห็นจะจะ
จะจะ
ตัวใดก็เจ้ตัวใดก็ลงพิมพ์
หกหกสามหกสามนักหนุนหนึ่ง
หกสามกับศูนย์หนึ่ง
ให้กลับหัวนำบ่นี่
แมน ตามไปไล่อันหกสามตามเอาเลย
เอา
อืม
ตามเอาเลย
กลับกลับเป็นนั่นเก้าเก้าสาม
เอาตามตามตามเออเอาตามนั่นแหละหกตัวเดียวกัน
อืมสามเก้าเก้าสามให้กันไว้เนาะครับ
อืม
แมนอันไม่แมน
เนาะ แต่ คุณแม่หมอนี่เห็นคือศูนย์หนึ่งกับหกสาม
แมน
อ๋อครับครับ
แมนเนี่ย
อ่ะแม่ตัวนี้บ่
แต่ละแมนแมนนี่ละของเจ๊เนี่ยเนี่ย
อ่ะเขียนให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ตัวนี้บ่
นี่ละ เนี่ยตัวนี้ละ
เลขเงินห้างเอาถืออันนี้ไว้น้ำแน่เพิ่นจังสีเห็น
ตัวนี้ อืม
บ่เอาลงอันนี้เอาเอาแนบไว้นี่ละเออนี่
โอ้ อันนี้ของดีของแท้
อืมอืม
ของแท้ของโบราณ สมัยเก่า
เห็นชัดบ่เจ๊
เออเห็นแต่ศูนย์หนึ่งหกสาม
โอ
อย่างงามเลย
ยังยั
้
บ่เจ๊
งงานเลยเออเรายังไม่เห็นหรอกนี่ตัวน้อยๆนึงตัวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
อ่างามงาม
คนอื่นบ่เห็นนะคะ แต่ว่าเจรัศมีนะคะเพิ่น
เนี่ยมันตีหนึ่งแล้วแกได้มันตีหนึ่งนี่
เอา
เห็นนะคะ
ตีหนึ่ง
วันที่หนึ่งนี่บ่ครับ
แม่เอามันตีหนึ่งนี่ นี่เอางามงามไหนล่ะในรั้วน้ำกันเด้อกูมากเลย อืมอันนี้อันนี้มากอยู่แล้วแม่หมอน่ะมากอยู่แล้ว
เห็นชัดๆกับตัวใดแม่
หกสาม
หกสาม
แมนหรือไม่แก้นั่น
อืม ครับ
แล้วศูนย์หนึ่ง
ครับศูนย์หนึ่ง
แมน
อ๋อที่วงกลมสีแดงๆไว้นั่น
วงกลม แมนเลี้ยงแรงไว้
อืมหกสามกับศูนย์หนึ่งนะครับ
อืมศูนย์หนึ่ง เนี่ย งามหักงามแม่เว้ยมัน
งามครับผมแม่
เอองามตัวหกสามหกสามศูนย์หนึ่งเนาะนี่น้ำกันมันตีหนึ่งนี่
ครับ
เออมันมาน้ำกันมันนานเออแม่บอกกับมักเรียกอยู่แล้ว
แม่หมอมักเลขมือนำหาจนมามาพ้ออยู่กกบกเนาะมาส่องเลขบ่แม่หมอ
แม่แม่หมอก็ต้องเรียกอ่ะแม่หมอเรื่องหักต้นหมออันนี้เอาไปละมือเลยนะ
เออเฮาถืออันที่ว่าเลขลาวบ่
แม่หมอ เออมันแม่เรียกแล้วนี่
แต่ว่ามื้อนี้เจมื้อนี้เจ๊ตู่ก็เลยให้มาส่องอันนี้
แม่
ส่องลองเบิ่ง
อันนี้เรียกไงการให้เรียกไงนั่น
อืม
อืมเรียกไง
เงินห้างเด้อพี่น้องเด้อ
เออหกสามศูนย์หกสามศูนย์หนึ่งเลี้ยงเลี้ยงทางนี่
เงินห้างพี่น้องเ
แม่
อืม
พิ่นเห็นเน้นๆนี่เพิ่นศูนย์หนึ่งกับหกสามนะคะตัววงกลมจะเป็นตัวเน้นนะคะ
อืม แม่ แม่งามหักงามเลย
งามคักเนาะ
อืมงามมันให้ละมันให้แม่หมอแล้ว
เพิ่นให้แม่หมอแล้วเห็นผู้
เออ
เพิ่นให้แม่หมอ
เดียวพร้อม
เห็นผู้เลี้ยวแล้วเออผู้เลี้ยว
แล้ว ค่ะ
อืม
อ่ะ
อืม
ตัวเลขของเงินห้างเจรัศมีส่องดูแล้วนะคะเอฟ
อืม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  อืม
ซี ศูนย์หนึ่ง
อืม
สามหกนะคะ
อืม
สองตัวเท่านี้
อืมอืมอืมนั่นนี่
แต่ว่ากะกันไว้แน่สามเก้านะคะ
อืม
กลับไปกลับมาเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางไว้นะคะพี่น้อง
อืม